ยังมีโชว์อีกนะคะ โชว์อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ถูกต้องวันนี้
โชว์ต่อไปก็พร้อมแล้วด้วย
อีกสักครู่หนึ่ง
อีกสักครู่หนึ่ง
นะครับผมแต่ต้องบอกว่าวันนี้พิเศษนะสำหรับ
จ้า
Kazz Award สองพันยี่สิบสอง นะครับนี้
ค่ะ
มาเยอะมากๆเออ
ถูกต้องค่ะถือว่ามันเป็นการอวยพรนะคะ Kazz Magazine นะคะครบรอบ สิบหก ปีด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะแฮชแท็กของงานเรานะครับ
ไป
สองพันยี่สิบสอง นะครับผมใครที่อยู่บ้านนะครับหรือแม้แต่อยู่ภายในห้องแห่งนี้นะครับคือช่วยกันดันแท็กนี้ด้วยครับ
เดือนเลยค่ะ
อยู่ยาวๆเลย
ค่ะแล้วตอนนี้ค่ะโชว์ต่อไปพร้อมแล้วนะคะเป็นโชว์นะคะจากศิลปินนะคะสาวน้อยมากความสามารถนะคะ
ไปอยู่ข้างหน้าเลยก็ได้ครับ โอเค สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่บรรยากาศของหน้างาน Award สองพันยี่สิบสอง นะคะ อ่าวันนี้เราเจอกับน้องอิงฟ้าแล้วก็ชาล็อตนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า สองสาวของเราจะได้รางวัลอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงเอ่ยขอเช็ค sound เช็คเสียงกันนิดนึงเนาะสัญญาณอะไรเอ่ยเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
ออกไปไม่ได้อะค่ะแต่ถึงว่าออกไปคนก็เข้ามาใหม่ไม่ได้อะค่ะ
โอเค ความสวย
ทุกคนต้องเข้าใจนะคะ
อะไรนะ
สัญญาณไม่มีค่ะสัญญาณไม่มีภาพก็เลยแตก
ไม่แตกนะ แตกเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเข้าพรมแดงกันนะครับ จะมาบริเวณหน้างานกัน อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างคอมเมนต์ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า สองสาวอิงหลอดจะจะได้รับรางวัลอะไรกันบ้างนะครับภาพไม่ค่อยชัดค่ะ จริงเหรอ
คือมันอีกนานนะคะถ้าสมมติว่าออก
เรามาสัมภาษณ์กันก่อนดีกว่าอ่ะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง วันนี้มาในลุคสีทอง ทองขาวอ่า
ก็ ก็ก็เรียกว่าอะไรก็ตื่นเต้นเนาะมันเป็นการเหมือนแบบมางาน Kazz Award ครั้งแรกของพวกเราก็ลุ้นนะว่าพวกเราจะได้รางวัลกันหรือเปล่ามาลุ้น่ดูว่าจะได้รางวัลอะไรบ้าง
ใช วันนี้ดาราเยอะมากก็คือตื่นเต้น เป็นวันอีเวนต์แบบอีเวนต์แรกใหญ่ ๆ ที่เราได้ออก
พี่วินมาแล้วนะอยู่ข้างหน้า
เป็นไงเป็นไง
ช่วยด้วยดิ
อ่าเดี๋ยวเข้า
ได้ค่ะเดี๋ยวให้เข้าเดี๋ยวให้เข้าค่ะ
เดี๋ยวน้องๆต้องเข้าไปอ่าเดี๋ยวโอเคมาเดินมาเดินมา ทุกคนครับมันแอบวุ่นวายนิดนึงเนาะ ดูบรรยากาศกันไปก่อนนะครับทุกคน ภาพชัดใช่ไหมโอเค อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้างานนะครับศิลปินมากมายกันเลยทีเดียว สวยมากสวยมากคอมเมนต์แบบสวยมากเนาะ เออเออเออ ทุกคนภาพชัดแล้วใช่ไหมครับ วันนี้วันนี้ชาลอตดูแบบว่าวันนี้ชาลอตดูนิ่งผิดปกติเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ไหว
มันยังไงอาการมันเป็นยังไง
ไม่ไหวอ่ะแค่คิดไม่ยืนคิดอยู่ว่าจะจะทำยังไงดีถ้าถ้าได้เจออะไรอย่างเงี้ยไม่ไหว
ทำไม มือเย็นมากเลยอ่ะ
ปล่อยใจสนุกสนุก
ปล่อยใจสนุกสนุกเนาะ แล้วยังไงเนาะแล้วแล้วพี่อิง แล้วพี่อิงมีใครที่แบบว่าอยากเจอเป็นพิเศษไหม
ได้เจอแล้วไง
ใครเอ่ย
นี่ไง
เอ้ย
เจอใครนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจบจบจบ อ่าเข้าพรมแดงแล้ว
สาวสวยนะฮะเชิญครับมา
ต้อนรับอิงฟ้าและก็ชาลอตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องให้ซีนเธอเลย
อ่ะกรีดอีกกรีดเสียวอ่ะ
สวยไหมครับ รักไหม
สวย
โอ
สวยจนไม่กล้ายืนใกล้เขาเลยอ่ะวันนี้
้
หายตื่นเต้นหรือยังชาลอต
ยังตื่นเต้นอยู่นิดนึงค่ะไม่มากเท่าตอนที่มา
ตื่นเต้นอยู่นิดนึง อิงฟ้าเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็ยังคงตื่นเต้นอยู่ค่ะ
วันนี้เรียกอิงฟ้าได้ไหมหรือต้องเป็นร่างอื่น
เป็นอิงฟ้า
เรียกว่าอะไรดีนะ เสียเวิร์ม
วันนี้วันนี้อิงฟ้าออกงานค่ะใช่
อ่าอิงฟ้าออกงานโอเค
เอออ่ะก็มาขอสัมภาษณ์คุยกันอีกทีหนึ่งนะอ่ะแน่นอนอยู่แล้วนะฮะถึงความสวยครับ อยากถามเรื่องในอนาคตแล้วกัน ได้มองไหมว่าเฮ้ยในตั้งเป้าในวงการบันเทิงของเราเนี่ยอยากทำอะไรต่อครับ
ก็ก็คงจะอยู่ในวงการบันเทิงค่ะ คือตอนนี้เนี่ยก็ต้องโฟกัสเรื่องของการประกวดนางงามก่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ลุยงานตอนนี้ที่แบบภารกิจค่อนข้างเยอะมากๆ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวอิงฟ้าจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยว
ใช่ ใช่ใช่
วันที่หกป่ะคะ
หกสิงหาค่ะที่โชว์ดีซี
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องเตรียมตัวไปประกวด
โอ้
Miss Grand แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ Miss Grand International ในเดือนตุลาคมค่ะ
<laughs> เราให้กำลังใจพี่ยังไงบ้าง พี่จะไปแล้วว่าหายไปเป็นเดือนนะ จะมีความคิดทงคิดถึงไหม
ไม่เดี๋ยวตามไปค่ะจริง
เอาไปด้วย
จริง ๆ จะ plan ว่าถ้าใครในกลุ่มได้ไปจะตามไปอยู่แล้ว
อ๋อ พี่ไปด้วยคนได้ไหม
ได้จ่ายเองนะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ดูแลหน่อยเลยเหรอ
อันนี้หนึ่งก็ได้เดี๋ยวพาไปกินข้าว
เออ และเห็นว่าจะมีซีรีส์ด้วยกันหรือเปล่า แฟนคลับบอกพี่มา
ใช่ค่ะ ช่วงเดือนธันวาค่ะ
อืมหืม
spoil ได้ไหม
ไม่เออไม่ได้เพราะเราเองก็ไม่รู้
โอเค โอเค จบรู้เรื่อง เดี๋ยวให้อิงฟ้าชาล็อตไปพักก่อนเดี๋ยวเจอกันนะคะบนเวทีขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ โอ้อ่ะเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวพักก่อนนะครับ นี่ สวยเนาะ
สวย
ขยับมาถ่ายรูปกับ backdrop กันหน่อยนะครับ สวยมาก ยังไงวันนี้มีคุณหนูแดงมาไหม หน้างานมีคุณหนูแดงไหมเอ่ยรายงานตัวนิดนึง เสี่ยกับซอเขามาด้วยกันเนาะวันนี้ คุณหนูแดงต้องมาแล้ว อ่าเดี๋ยวขยับไปอีกด้านหนึ่งเนาะ มีทั้งหมดสาม station ไลฟ์ให้ชม ถึงเข้างานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปนั่งที่เนี่ย เราอาจจะต้องปิดไลฟ์นะครับ
จะไปออกที่บีไฮด้วย
อ่าโอเค เดี๋ยวแต่ถ้าสมมติเราปิดไลฟ์ตรงนี้ ทุกคนตามไปที่เพจของ Kazz Magazine นะครับ เพจ Kazz Magazine เนาะ สวยมาก ไปเลยเข้ามาเลย อ่ะเดี๋ยวเราเอางี้ดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราอาจจะต้องปิดไลฟ์กันแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวทุกคนต้องตามไปที่เพจ Kazz Magazine นะครับ เดี๋ยวเพจ Kazz Magazine เนี่ยจะเป็นภาพที่แบบว่าเห็นชัดเลย เป็นมุมกล้องแบบดีๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้จะให้น้อง brief กันก่อนเนาะ เป็นการ brief ต่างๆนะครับ